ครับวันนี้มาดูว่าปูนพี่เสือนะครับ ปูนเสือ สาบสูตรพิเศษนะครับ 40 กิโลนี้จะได้กี่ กระแป๋งนะครับ กี่กระป๋อง กี่ถังนะครับ บ้านผมเรียก ถังปูนนะครับ ครับเฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณ 7 ถังนะครับ ที่ผมตวงได้เนาะ1สอบได้ประมาณ 7 ถังครับ